เชื่ออะไรได้แบบนั้นนะคะวันนี้นะคะที่หน้าเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้และ LINE @coach_sita ค่ะมีคำถามเกี่ยวกับความเชื่อมากมายค่ะว่าครูขาหนูเองสามารถที่จะเปลี่ยนความเชื่อเดิมๆที่หนูเชื่อเกี่ยวกับเรื่องราวไม่ดีหรือ โชคลางหรือข่าวร้ายหรือคำทำนายนะคะที่คนอื่นเขาเคยทายเราว่าเราจะมีชีวิตที่ไม่ดีไม่มีความเจริญรุ่งเรืองหนูจะเปลี่ยนมันอย่างไรดีคะเชื่ออะไรได้แบบนั้นจริงๆครูเองเป็นคนหนึ่งค่ะที่มีหมอดูทำนายนะคะ100 คน 98 คนบอกว่าครูต้องเกิดมาเพื่อใช้กรรมนะคะมีเวรกรรมยถากรรมค่อนข้างมากนะคะชาตินี้แนะนำให้ทำบุญเยอะๆนะคะคือก็คงจะไม่ประสบความสำเร็จและคงจะรวยไม่ได้ในชาตินี้นั่นเองนะคะ มีหมอดูแค่2คนค่ะที่บอกครูสิตาว่าคุณจะเป็นคนที่รวยและรวยมากๆค่ะ สิ่งหนึ่งนะคะที่ครูแอบกังวลเล็กๆค่ะกับหมอดู98คนครูเป็น เจ้าแม่ดูดวงนะคะที่บ้านก็ดูดวงเป็นอาชีพนะคะก็เลยเชื่อการดูดวงอย่างมากเลยนะที่ไหนว่าดีสักยันต์อะไรที่ว่าดีที่จะทำแล้วรวยไปหมดนะคะแต่เกือบทุกสำนักก็ทายเราว่าเราไม่มีโอกาสที่จะร่ำรวยนะคะเราเองก็แอบมีความระแวงระแวดระวังตัวเองว่าเอ๊ะ98คนนั้นอาจจะทายเราแล้วแม่นก็ได้ค่ะแต่เราแอบมีความหวังกับหมอดู2คนค่ะที่ทำนายดวงเราว่าเราจะเป็นคนที่มีความรวยมากๆค่ะครูแอบโน้มน้าวตัวเองนะคะให้เชื่อด้านที่หมอดู2คนทำนายค่ะเพื่อลบล้างหมอดู98คนที่ทำนายครูว่าชีวิตครูจะตกต่ำและมีเวรมีกรรมค่ะและชาตินี้ครูคงจะได้ดีไม่ได้ค่ะครูเลือกนะคะที่จะเชื่อนะคะหมอดู2คนมากกว่าหมอดูที่บอกเราว่าชีวิตเราหมดสิ้นทุกอย่างแล้วคงจะได้ดีทีคือชาติหน้าครูเลือกเชื่อหมอดู2คนที่ทำนายครูว่าชีวิตครูจะประสบความสำเร็จง่ายๆนะคะและครูร่ำรวยได้จริงๆค่ะและเมื่อครูได้เจอกฎวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดสำหรับใครที่เพิ่งเจอคลิปนี้นะคะไป search คำว่านิวรอนเคยออกช่อง3เป็นกฎวิทยาศาสตร์ค่ะอะไรที่เราเชื่อพูดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเชื่อรู้สึกพูดซ้ำเชื่อรู้สึกพูดซ้ำเชื่อรู้สึกพูดซ้ำสิ่งนั้นจะเกิดมาเป็นความเชื่อใหม่ๆของเราค่ะ ความเชื่อจะเกิดเมื่อเรามีความรู้สึกเมื่อความรู้สึกเราทำมันซ้ำๆมันจะกลายเป็นความเชื่อดังนั้นนะคะ ครูเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะและบอกตัวเองว่ายุติหมอดู98คนที่ทำนายดวงเราว่าเราจะต้องมีเวรมีกรรมไปยันชาติหน้าค่ะครูลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองค่ะและพูดความเชื่อดีๆใหม่ๆที่เราอยากได้กับตัวเองเช่นฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือคนอื่นรวยได้ฉันรวยได้อะไรก็เป็นไปได้สำหรับฉันความสำเร็จมาง่ายๆสบายๆมันเป็นไปได้สิวะคนจนหลายคนที่ขึ้นมารวยมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมหนึ่งในนั้นจะไม่ใช่ฉันครูลุกขึ้นมาพูดความเชื่อด้านดีแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะจนชีวิตครูเปลี่ยนค่ะ1เดือนเท่านั้นเองครูประสบความสำเร็จ100 ล้านเท่าจากการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดไม่มีต้นทุนทางสังคมไม่มีเงินลงทุนธุรกิจค่ะครูสร้างแบรนด์ Stone Magic World มา1เดือนประสบความสำเร็จ100 ล้านเท่ามีเงินล้านตั้งแต่เดือนแรกค่ะผ่านการโพสต์บน Facebook บนความเชื่อที่เชื่อว่า Facebook นี้สร้างทำให้คนร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเยอะแยะค่ะครูดูรายการอายุน้อยร้อยล้านและครูเห็นว่า คนส่วนใหญ่ที่ลุกขึ้นมาร่ำรวยค่ะเขามีความเชื่อว่าออนไลน์จะรวยค่ะครูก็เลยแกล้งเชื่อแบบเขาค่ะแล้วครูพูดซ้ำๆจนมันเป็นความเชื่อใหม่และเดือนแรกครูประสบความสำเร็จ100 ล้านเท่าจริงๆค่ะ หลายคนก็มีความเชื่อค่ะเชื่อว่าตัวเองจะซวยแบบนั้นแล้วว่าจริงไหมเชื่อตามคำทำนายผิดๆหรือเชื่อนะคะเรื่องราวชีวิตว่าเราไม่มีทางได้ดีเราคงจะต้องมีชีวิตที่ลำบากยากเข็ญแบบนั้นแล้วเราก็เป็นมันอย่างที่เราเชื่อจริงๆดังนั้นนะคะไม่ผิดค่ะถ้าคุณไม่รู้ว่าความเชื่อมันเปลี่ยนอนาคตคุณแต่จะผิดมากๆถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณยังไม่ตื่นรู้ว่าถ้าคุณสามารถเสกสร้างความเชื่อใหม่อนาคตคุณจะเปลี่ยนดังนั้นวันนี้อนาคตคุณเป็นอย่างไรดูจากเสียงในหัวคุณค่ะถ้าคุณพูดเรื่องราวดีๆมากๆมากกว่าเรื่องลบแปลว่าชีวิตคุณกำลังจะมีอนาคตที่ดียอดเยี่ยมค่ะแต่ถ้าเสียงในหัวคุณมีแต่เรื่องราวลบๆคำนินทาคำด่าว่าคำดูถูกคำเหยียดหยามชีวิตคุณไม่มีทางไปต่อเพราะนั่นคุณกำลังโปรแกรมความเชื่อในหัวคุณค่ะสำหรับใครที่เพิ่งมาเจอครูคลิปนี้นะคะสามารถไปย้อนดูคลิปมหกรรม21 วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งนั่นคืออนุบาลกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ เริ่มต้นเรียนรู้ไปด้วยกันว่าครูสิตาเปลี่ยนชีวิตจากคนติดลบ10 ล้านขึ้นมารวยมารอดด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดได้อย่างไรและคลิปที่ครูทำนั้นฟรีค่ะอยากจะแบ่งปันให้ทุกคนได้มีชีวิตที่ยอดเยี่ยมเหมือนกับที่ครูเป็นค่ะเพราะเข้าใจว่าบนโลกเนี้ยมันเหลือเฟือมากพอแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ